เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยนะครับ บอกเลยว่ามันอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าโลกการเงินที่เราคุ้นเคยไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ นี่คือแผนการของฝั่งยุโรปที่จะเอาสินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกอายัดไว้มาใช้ ซึ่งเบื้องหลังของมันเนี่ยโอ้โห ซับซ้อนแล้วก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่มหาศาล ชนิดที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยครับ
เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันไปทีละประเด็นเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวแผนการของเขาเลยไปจนถึงผลกระทบ ที่จะสะเทือนไปทั้งโลกการเงินเลยทีเดียว
เรามาเริ่มกันที่ต้นตอของเรื่องทั้งหมดกันก่อนเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือแผนที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์ของรัฐบาลรัสเซียที่ถูกอายัดไว้นะครับ ซึ่งมูลค่าของมันเนี่ยมหาศาลกว่า สามแสนล้านดอลลาร์เลยทีเดียว
นี่แหละครับคือคำถามสำคัญเลย มันเป็นเหมือนปริศนาทางกฎหมายที่ซับซ้อนมากๆ ที่ตอนนี้บรรดาผู้นำยุโรปกำลังพยายามหาทางออกกันแบบหัวหมุนเลยแหละครับ
คือมูลค่าสินทรัพย์มันมหาศาลมากจริง ๆ ครับ แต่การจะเดินดุ่มๆ เข้าไปยึดมาเลยเนี่ย มันก็ดูโจ่งแจ้งเกินไป แถมยังเสี่ยงในทางกฎหมายแบบสุดๆ ด้วย
ดังนั้นแทนที่เขาจะยึดเงินต้นไปตรงๆ เขาก็เลยคิดแผน สอง ขั้นตอนขึ้นมา เพื่อที่จะได้เข้าถึงเงินก้อนนี้แบบอ้อมๆ เรียกว่าเป็นวิธีที่เลี่ยงบาลีทางกฎหมายแบบสุดๆ เลยครับ
แผนของเขามันน่าสนใจมากเลยนะครับ คือมันมี สอง ส่วน อย่างแรกเลยคือ ไม่แตะเงินต้น แต่ขอดูดเอาเฉพาะดอกเบี้ยกับผลกำไรที่มันงอกออกมา ซึ่งก็ได้ปีละหลายพันล้านดอลลาร์แล้วนะ ส่วนอย่างที่สองเนี่ยโอ้โหแยบยลกว่านั้นอีก คือเอาเงินต้นก้อนมหึมาเนี่ยไปเป็นหลักค้ำประกันเพื่อสร้างหนี้ก้อนใหม่ขึ้นมาอีกที
เอาละครับ ทีนี้เรื่องมันไม่ได้จบแค่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ แต่มันกำลังจะลุกลามบานปลายไปเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นมาก เพราะมันกำลังท้าทายกฎพื้นฐานของการเงินระหว่างประเทศเลยทีเดียว
การกระทำครั้งนี้เนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นการโจมตีใส่แนวคิดที่เรียกว่าเอกสิทธิ์แห่งรัฐแบบเต็มๆเลยครับ ซึ่งในกฎนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนเสาหลักที่ค้ำจุนความน่าเชื่อถือของระบบการเงินโลกมาเกือบ แปดสิบ ปีแล้วนะ
อันเนี้ยเป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนธนาคารมาอายัดบัญชีเงินฝากของเรา เงินต้นยังอยู่ครบถ้วนนะ แต่เขากลับเอาดอกเบี้ยของเราไปให้กลุ่มคนที่เราไม่เห็นด้วยทุกปีเลย คำถามคือเรายังจะรู้สึกว่ามันเป็นเงินของเราอยู่หรือเปล่าล่ะครับ มันสั่นคลอนความรู้สึกเป็นเจ้าของอย่างรุนแรงเลยนะ
ดังนั้นจุดที่อันตรายที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ คือการกระทำครั้งนี้เนี่ยมันกำลังกัดกร่อนสิ่งที่เรียกว่าความไว้วางใจ ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เงินยูโรกับระบบการเงินของชาติตะวันตกเนี่ยเป็นเหมือนตู้เซฟที่ปลอดภัยสำหรับเงินทุนจากทั่วโลกมาโดยตลอด แล้วพอเจอแบบนี้เข้าไปรัสเซียทำยังไง เขาไม่ได้ตื่นตระหนกโวยวายเลยนะครับ แต่กลับนิ่ง แล้วก็เตรียมแผนสวนกลับทางเศรษฐกิจแบบเจ็บๆเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
เพราะในเกมนี้รัสเซียเขารู้ดีครับว่าตัวเองเนี่ยถือไพ่ใบที่เหนือกว่าอยู่มากโขเลย เพราะว่าสินทรัพย์ของชาติตะวันตกที่อยู่ในรัสเซียนั้น มีมูลค่าสูงกว่าสินทรัพย์ของรัสเซียที่ถูกอายัดอยู่หลายเท่าตัวเลยครับ
ดูกราฟแท่งนี้สิครับ มันชัดเจนมาก สินทรัพย์ของรัสเซียในชาติตะวันตกมีประมาณ สามแสนล้านดอลลาร์ แต่สินทรัพย์ของชาติตะวันตกที่อยู่ในรัสเซียเนี่ยปาเข้าไป หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ โอ้โห มันต่างกันประมาณ สาม เท่าตัวเลยนะ คือเดิมพันกันคนละชั้นเลย
แล้วไอ้เงิน หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีลอยๆ นะ แต่มันคือโรงงานจริงๆ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ธนาคาร คือการลงทุนที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้จากบริษัทยักษ์ใหญ่ของเยอรมนี ฝรั่งเศส อเมริกา ที่สร้างกันมาตั้ง สามสิบ ปี ตอนนี้สภาพมันเลยไม่ต่างอะไรกับตัวประกันเลยครับ
แล้วตอนนี้รัสเซียเขาก็เริ่มเอาจริงแล้วนะครับ เริ่มขันน็อตให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการบีบให้บริษัทที่อยากถอนตัวต้องขายสินทรัพย์ทิ้งในราคาถูกๆ บางบริษัทก็โดนรัฐเข้าควบคุมกิจการไปเลย แถมยังจำกัดไม่ให้โอนกำไรกลับประเทศอีก นี่เป็นการส่งสัญญาณเตือนดัง ๆ เลยว่า ถ้าคุณกล้าทำผมก็กล้ายึดเหมือนกัน
แต่เรื่องนี้ผู้เล่นมันไม่ได้มีแค่รัสเซียกับชาติตะวันตกนะครับ เพราะผู้ชมที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ อาจจะเป็นประเทศอื่น ๆ ทั่วโลก ที่กำลังจับตามองตาไม่กระพริบอยู่ก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มประเทศที่มีเงินสำรองระหว่างประเทศเยอะๆนะครับ ตอนนี้ทุกคนต่างกำลังกลับมาทบทวนกันใหม่หมดเลยว่า เอ๊ะแล้วเงินของเราที่ฝากไว้กับชาติตะวันตกเนี่ย มันยังปลอดภัยอยู่จริงหรือเปล่า
ผู้เล่นรายใหญ่ของโลกที่เราเห็นอยู่นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน อินเดีย บราซิล ซาอุดีอาระเบีย กลุ่มประเทศบริกส์ทั้งหมด ทุกคนกำลังเห็นบรรทัดฐานใหม่กำลังถูกสร้างขึ้น ซึ่งวันหนึ่งมันอาจจะถูกนำมาใช้กับพวกเขาเองก็ได้ และนี่คือคำถามที่มันดังก้องอยู่ในใจของผู้นำทุกประเทศนอกโลกตะวันตกในตอนนี้เลยครับว่า ถ้าวันนี้มันเกิดกับรัสเซียได้ พรุ่งนี้มันก็เกิดกับเราได้สิ มันทำให้ความไว้วางใจที่เคยมีมันพังทลายลงไปเลยครับ
ผลที่ตามมาก็คือสิ่งที่เรียกว่า de-dollarization หรือการลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์กับยูโรเนี่ย มันเร่งสปีดขึ้นแบบติดเทอร์โบเลย จากที่เคยเป็นแค่คลื่นใต้น้ำเงียบๆ ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นสึนามิทางภูมิรัฐศาสตร์ลูกใหญ่แล้วครับ
และทีนี้ไอ้เกมการเงินระดับโลกที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับชีวิตของคนธรรมดาอย่างเราๆที่อยู่ห่างไกลจากความขัดแย้งบ้างล่ะครับ
คำตอบก็คือ มันเกี่ยวโดยตรงเลยครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความไว้วางใจในระบบการเงินโลกมันพังลง ความเสี่ยงกับความไม่แน่นอน มันก็จะเพิ่มขึ้นครับ และสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นในชีวิตประจำวันของเราทุกคนนั่นเอง ไม่มีใครรอดพ้นไปได้ครับ
ผลกระทบในชีวิตจริงก็คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยแหละครับ ดอกเบี้ยสินเชื่อบ้าน รถยนต์ บัตรเครดิตจะแพงขึ้นหมด ความมั่นคงในหน้าที่การงานของคนที่ทำงานบริษัทข้ามชาติก็ลดลง ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นอย่างอาหาร พลังงานก็จะแพงขึ้น แล้วเงินออมที่เราหามาอย่างยากลำบาก มูลค่ามันก็จะลดลงด้วย สรุปก็คือภาระทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายมันจะตกมาอยู่ที่ครัวเรือนของคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับ สุดท้ายนี้มันก็เป็นคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ในเมื่อคนที่เคยเป็นคนสร้างกฎกลับกลายเป็นคนที่ทำลายกฎของตัวเองซะงั้น แล้วทีนี้ใครกันล่ะที่จะได้เป็นคนเขียนกฎกติกาบทใหม่ของโลกการเงินในยุคต่อไป